ครับท่านสสสุภชัยนพขำครับเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันกับท่านนายกสายันนพขำนะครับด้วยความห่วงใยพี่น้องเราในเขตบ้านกลางหมู่ที่3หมู่ที่4และหมู่ที่5ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ถุงมันใหญ่ครับถุงมันใหญ่นะครับเว้นระยะห่างสักนิดนึงครับนะครับเอาเจ้าที่เราครับไปดูครับ ให้ทุกหลังคาเรือนที่รับความเดือดร้อนได้รับในทั่วหน้าครับตอนนี้ครับไม่ต้องรีบครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหนักนะครับตักมาคนเดียวเหรอ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ เอารถล้มรถล้ม ป้ามันหนักนะครับ ไหวไหมไหวไหมของมันหนักถ้ามีความเดือดร้อนจริงรับเดือดร้อนจริงท่านนายกเราก็ไม่ได้อยู่ดีครับทุกวันนี้ครับได้รอทุกวันทุกวันครับจะได้เปลี่ยนกันน้ำ ครับด้วยความห่วงใยครับจากใจท่านนายกสายันนพขำนะครับท่านสสสุภชัยนพขำคนบ้านเราครับคนบ้านเราบ้านกลางไม่ทิ้งกันแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับจะเป็นหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4และหมู่5ทั้งตำบลตัวเลยครับดูแลตลอดครับไม่เคยทอดทิ้ง ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องเราครับในช่วงนี้ทุกภัยมันเกิดที่หมู่3หมู่4และหมู่5เราก็ต้องดูแลกันครับ ยกไม่ไหวบอกเจ้าที่นะครับก่อนนะครับวางให้ก่อนเดี๋ยวบอกเจ้าที่หรือว่าบอกสทนะครับในเขตท่าน ให้ไปส่งที่บ้านนั่นเลยครับ ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยช่วงเย็นๆก็วิ่งออกกำลังกายกันสนามแห่งนี้ใกล้เสร็จนะครับมีไฟฟ้าสว่างมีห้องน้ำบริการสถานที่พักผ่อนนะครับคาดว่าครับปีใหม่นี้นะครับเปิดปีใหม่นี้เปิดบริการใช้ได้เต็มที่แน่นอนครับตอนนี้ยังเร่งปรับปรุงอยู่นะครับเร่งปรับปรุงอยู่เร่งก่อสร้างนะครับปีนี้นะครับอุทกภัยมันมาครับ เราก็ต้องสู้กันไปครับโควิดยังไม่จางนะครับน้ำมาท่วมต่ออีกแล้วนะครับท่านนายกสายันนพขำพร้อมด้วยท่านสสสุภชัยนพขำนะครับคนบ้านกลาง คนบ้านกลางตำบลบ้านกลางนะครับไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องเราที่รับความเดือดร้อนนะครับที่รับความเดือดร้อนก็ต้องดูแลกันนะครับ1และหมู่5รับความเดือดร้อนประมาณ500หลังคาเรือนนะครับ500หลังคาเรือนที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาครับวันนี้นะครับท่านนายกสายันนพขำก็มาดูแลท่านนะครับถึงถิ่นนะครับถึงกลางพื้นที่คือหมู่ที่3
กั้นเราได้กั้นอย่างนี้ไว้ตลอดนะฮะตอนนี้ก็ ระดับน้ำสูงกว่านี่ประมาณเมตร 30นะฮะประมาณเมตร 30เราก็คอยดูเฝ้าระวังกั้นไว้ตลอด นะเพื่อว่าไม่ให้น้ำด้านเจ้าพระยาเข้ามานะในเขตด้านในนะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะเข้าอาการปกติแล้วนะฮะ
อืม
ทางเราทางเทศบาลนะฮะ ทางเทศบาลนะฮะของเราก็ได้มาดูแลนะฮะเรื่อง ความสะอาดนะที่น้ำท่วมขังไว้นะเป็นสิ่งที่
บ้างครับแล้วตอนนี้ สถานการณ์ใน ตำบลบ้านกลาง ชาวบ้านริมน้ำครับมีน้ำท่วมมากน้อยขนาดไหนครับ
ช่วงที่ผ่านมานะฮะริมแม่น้ำตำบลบ้านกลางนะหมู่ที่3หมู่ที่4ที่5นะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ600ครัวเรือนนะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือได้ผลกระทบจาก น้ำเขื่อนป่า น้ำเขื่อน
ทะลักเข้ามา
ที่ปล่อยลงมานะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ท่วมสาหัสสากันนะฮะเยอะตอนนี้ก็
ครับ
ลดแล้วเกือบ 50% แล้วแต่จะเข้า ปกตินะฮะเพราะทางเทศบาลก็ได้มีนโยบายนะฮะทำโครงการมาเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหมู่3หมู่4หมู่5นะฮะ ในวันนี้นะฮะ
ครับ แล้วตอนนี้มีการแจกไปแล้วทุกวันไหมครับหรือว่า
แจก ครั้งนี้ครั้งที่2แล้วฮะนะ
อืม
และครั้งที่2แล้วก็มีหมู่2ที่น้ำท่วมขังเกี่ยวกับเรื่องฝนตก
ครับ ครับ
นะอีก200กว่าครัวเรือนนะฮะในของหมู่2นะฮะ
ได้
เราก็พยายามที่จะดูแลนะพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านกลาง
ครับ
นะฮะด้วยทั่วถึงกันนะฮะที่โดนผลกระทบนะริมแม่น้ำเจ้าพระยาและน้ำท่วมขังนะฮะ
ครับ ครับ
หมู่ที่2ครับ
โอเค
นะฮะ คือ ตอนนี้ก็เร่งเก็บทำความสะอาดนะฮะ เพื่อว่าจะ ถึงงานประเพณีตักบาตรพระร้อยนะฮะของ
ครับ
ชาวตำบลบ้านกลางณวัดมะขามนะฮะ
อืม
เราก็ได้เตรียมกั้นกระสอบทรายและอะไรต่ออะไรไว้ประมาณ 25,000 ใบ
อืม
เพื่อว่าต้องการน้ำด้านนอกนะฮะไม่ให้เข้าด้านในนะฮะ สวัสดีฮะ ขึ้นลงนะ ขึ้น ขึ้นขึ้นลงแห้ง นะฮะก็น่าจะเข้าอาการปกติแล้วฮะสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเข้าอาการปกติ
อืม
นะ
แล้วมีแนวโน้มว่า น้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกหรือว่ายังไงอะเราได้
ก็ต้องคอยเฝ้าระวังกรมอุตุนะฮะว่าจะ
อืม
น่าจะอาทิตย์นี้น่าจะโอเคน่าจะจบละนะฮะ
ครับ